บอกเลยว่าสวรรคโลกเด็ดมาก มากับ ผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวต้องพามาถ่ายกับรูปนี้นะคะ โอเค เดี๋ยว คนส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายกันเยอะ นั่นก็คือรูป คุณป้าท่านนี้
เหรอ <laughs> คุณป้าท่านนี้เหรอ
อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สตรีทอาร์ตสวรรคโลกนะคะ ซึ่งมีงานสตรีทอาร์ตที่เป็นศิลปินจากต่างประเทศนะคะ ที่มาวาดเป็น ภาพต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่ามันมีภาพอะไรบ้าง อันหนึ่งนะคะ ไปกันค่ะ เอ่อ เทคนิคในการมา ท่านต้องระวังรถนิดนึง นะคะ แต่ก็คือเหมือนแบบว่าพอเขาเห็นเราแบบเออกำลังถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบหยุดให้เนาะหยุดให้ถ่ายให้ถ่ายรูปนะคะ สวรรคโลกเป็นเมืองที่ดูคึกคักเหมือนกันนะคะ แล้วก็สตรีทอาร์ตเขาคือเดินเข้ามาชมได้แบบเงียบๆดูผู้คนเขา เป็นมิตรมาก แล้วก็เหมือนแบบเออใจเย็นอะเวลาที่เรา กำลังจะถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็จะจอดให้นะคะ เราไปตรงนู้นก่อนไหมที่เป็นรูป น่ารัก อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายกัน อีกที่หนึ่งที่ เป็นรูปไฮไลท์ที่เห็นว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายกันเยอะ นั่นก็คือรูป คุณป้าท่านนี้
เหรอ <laughs> คุณป้าท่านนี้เหรอ
พอดีว่ามากับ มากับ ผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวต้องพามาถ่ายกับรูปนี้นะคะ โอเค เลี้ยวเลี้ยว โอ้ยหน้าเหมือนกันเลยอะ
เหมือนกัน
เหมือนป้าเนี่ย
เท่ามันเกิดไปเท่ามันเกิดไปเท่า ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อันนี้พามาดู อันนี้เพื่อนใช่ป่ะ
ไปสิงคโปร์
อันนี้คือเป็นศิลปินนะคะ ที่มาวาดก็คือเป็นศิลปินจากประเทศสิงคโปร์นะคะ นี่เขาก็จะมีป้ายบอกแต่ละจุดว่าเอ่อผลงานแต่ละ เขาจะมีป้ายบอกนะคะ ว่าผลงานแต่ละจุดนั้นศิลปินคนไหนนะคะ เป็นคนวาดนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูได้จากป้ายที่เขาแปะไว้เลยนะคะ ที่เรามองเห็นนี่ก็คือแบบ สตรีทอาร์ตก็คือแบบคือสวยอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มมีคนมาเดินถ่ายรูปกันเยอะเลย แต่เราไปจุดอื่นกันอีกค่ะ จุดไหนอีก หมดยัง เราเราลองเดินไปดูซิว่าเขามีรูป นักถ่ายรูปดอกไม้กับ เครื่องดื่มและอาหาร ภาพท้องฟ้า อยากให้เราทีมงานเที่ยวตัวแตกนะคะ ไปสตรีทอาร์ตที่ไหน หรือว่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดของท่านนะคะ สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้ในเพจเที่ยวตัวแตกนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ Youtube นะคะ ก็จะเป็นเที่ยวตัวแตกนะคะ สามารถไปคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะคะ อยากให้ไปจังหวัดไหนแนะนำมาได้เลย เพราะว่าการเที่ยวของเที่ยวตัวแตกคือเที่ยวแบบไม่วางแผนนะคะ อย่างที่เรามาที่เอ่อสุโขทัยก็เช่นเดียวกันนะคะ เป้าหมายแรกคืองานลอยกระทงนะคะ หลังจากนั้นก็คือเก็บ เก็บไปเรื่อย ตอนนี้เก็บสเปะสปะไปหมดนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ว่าจะอยากให้เราไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปชมเอ่อสตรีทอาร์ตที่อยู่บริเวณรอบๆนี้กันอีกนะคะ ไปทางทางทางไหนที่เรายังไม่ได้ถ่าย อันไหน
คนเริ่มเยอะแล้วอะ
โอ้มีมะขามด้วย
Diba?
คือดูท่าไม่ได้สนใจมะขามเลยตอนนี้
Selong. Kumawa. สองสองสองเนี่ย
อ่ะ คือเป็นเมืองที่ดูคึกคืนนะคะ เนื่องจากว่าเขาแห่อะไรเนี่ย แห่กฐินใช่ไหม ร้านอาหารโอ้ยของกินคือเด็ดมาก เดี๋ยวเรามารีวิวร้านแถวๆนี้ได้เลยนะจริงๆอู้หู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  ว้าว บอกเลยว่าสวรรคโลกเด็ดมาก เฮ้ยพี่เกด เอามา ข้ามเลย โอ้ สวรรค์โลก เอ้ย ได้อยู่ นี่คงแบบ คนที่นี่คงชอบงานอาร์ตมากเลยนะคะเนี่ย นี่เลยพี่เกดตอนนี้ก่อนเลย
โอ้สวยก็โอเคอะ
โอเค สุขที่สุโขทัย คือดีมาก
โอเค
ถ้าจะให้ดีกว่านี้คือ
ว่า
ร้อนไปหน่อย
มาแต่เช้า
อ่ะ เดี๋ยว
แต่เช้าก็ไม่ได้อีกแหละเพราะว่ารถ
แถวนี้น่าจะมีอะไรที่แบบอร่อยอร่อยเนาะ
รถ
เดี๋ยวเราลองไปสุ่มหาร้านอร่อยอร่อยโดยที่เราไม่ใช้ จี พี เอส ในการนำทางและ ไม่ดูร้านที่เขาแนะนำ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าสตรีทอาร์ตที่สวรรคโลกเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Experiencing ASEAN Pop Culture นะคะ ที่จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศในแถบอาเซียน ให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ผลงานที่เราพาไปดูเนาะก็จะเป็นจากการวาดจากศิลปินจากประเทศไทยนะคะ สิงคโปร์ มาเลเซีย และก็กัมพูชานะคะ ซึ่ง แนวคิดในการที่เขาวาดเนี่ยก็คือเป็นการสัมผัสชีวิตชาวสุโขทัย แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ของรูปแบบวัฒนธรรมที่เป็นที่นิยมของคนในปัจจุบันนะคะ เราก็จะเห็นเกี่ยวกับการเชื่อมโยงในเรื่องอาหารเนาะแฟชั่นเอยศิลปะนะคะ
อืมใช่
วรรณกรรมรวมไปถึงด้านดนตรีหรือว่าด้านกีฬาต่างๆ ก็จะมีสีสันที่แบบสวยงามมาก ถ้าใครที่มีโอกาสได้มาที่ สุโขทัยนะคะ อย่าลืมแวะมาที่อำเภอสวรรคโลกนะคะ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังเหมือนเที่ยวตัวแตกเลยค่ะ
สวย
เก่งนะพูดเก่งนะเราเนี่ย
สวยอะ แน่นอนรื่นไปหมด
อ่ะ ตรงไหนนะ ตรงภาพไหน ภาพนู้น ภาพ
ภาพจักรยาน
เอาภาพไหนคะอ่ะ ไป ขออีกรอบ
ไหน ไม่รู้
ตรงนี้ป่ะตรงนู้นป่ะ
เนี่ยเออ
อ่ะ สตรีทอาร์ตที่เป็นแถวที่เราเห็นทางเป็นทางยาวนี่นะคะ จะอยู่บริเวณชุมชนสวรรค์เรือนแพนะคะ ซึ่งจะเป็นคนละโซนกับเอ่อสตรีทอาร์ตที่เราได้พาไปเมื่อสักครู่นี้ อันนั้นจะอยู่ใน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 ซอยนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบริเวณกำแพงที่ เอ่อ อยู่ติดกับริมแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนกัน นะคะ
เป็นคำ
เพราะว่าคือเราอยู่ที่นี่ประมาณสักสองชั่วโมงได้เราเก็บภาพที่นี่อีกภาพหนึ่งนะคะ เราก็เดี๋ยวจะพาไปที่อื่นๆกัน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ